ของเอาจริงๆพอจัดเข้าไปแล้วเนี่ย พี่ว่าน่าจะเหลือในความรู้สึกพี่นะ
แล้วของหนักที่สุดอย่างเช่นเต็นท์อ่ะให้มันอยู่ช่วงกลางๆใช่ไหมให้มันแนบหลังไว้เพราะว่า
กลาง สวัสดีครับสำหรับคลิปที่แล้วเป็นคลิปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มกางเต็นท์เตรียมของอะไรไปบ้าง ครั้งนี้เป็นการเดินป่าของประมาณนี้เดี๋ยวมาไล่ดูกันว่า วันนี้เตรียมอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยครับถุงนอนเต็นท์ กางเกง อุปกรณ์ส่องสว่างครับ อันนี้เป็นแก้วซิลิโคน แล้วก็อันนี้เป็นชุดสำหรับทำอาหาร เตาปิกนิก เตาพกพา อันนี้แก๊สกระป๋องหนึ่งครับ ช้อนปลอกแขนแล้วก็มีถุงเท้ากันหนาว ถุงมือ ตรงนี้เป็นเรื่องเครื่องแต่งตัวนิดนึงครับ ก็จะมี หมวกมี รองเท้าเดิน แว่นตากันแดด ผ้าบัฟเอาไว้กันแดดตรงคอครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์โกโปร รองเท้าแตะ ถุงนอน อันนี้ยังไม่รู้ว่า เอ้ย อันนี้เป็นรองนอน ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปหรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะละ อันนี้ power bank ครับ เอาไว้ชาร์จพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เสื้อผ้า แล้วก็เป็นไฟชีต อันนี้ รัดเข่าครับ เพื่อ เกิดอาการบาดเจ็บ ถุงเท้าอีก สามล้านคู่ครับ อันนี้เป็นชุดเอาไว้ใส่เล่นชุดมัดคอร์ด อันนี้สำหรับของผม ของผมก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูของพี่โบ๊ทบ้าง ไปดูของพี่โบ๊ทบ้างว่าพี่โบ๊ทเตรียมอะไร แล้วเดี๋ยวไปดูของปอยแล้วก็ของคนอื่นๆอีกครับ อ่าเรามาดูของพี่โบ๊ทครับ ของพี่โบ๊ทเริ่มจากกระเป๋า อ๋อ เมื่อกี้ผมลืม ผมมีไม้ เอาไว้เดินป่าด้วยอันนึง เป็นไม้จากดีแคทลอน ของพี่โบ๊ทก็จะมีเสื้อกันหนาวครับ เป็นเสื้อขนเป็ด แล้วก็มี รองเท้าเดิน รองเท้าแตะ อันนี้ไม่มีอะไร ก็เป็นชุดอาบน้ำ แล้วก็พวกยาต่างๆ อันนี้เป็นหน่วย หน่วยแพทย์ย่อมๆ ต่อมาเป็นถุงนอนครับ ถ้าเทียบกับถุงนอนของผมแล้ว อิจฉาจริงๆเลย เอ้ย ลองนอน ลองนอน แม่ขนาด อือหือ อิจฉาซะเหลือเกิน บาดใจจี๊ด ไป เอาไปวางไว้ที่เดิม อันนี้ถุงนอน อ้อ เมื่อกี้ลืม มีผ้าเช็ดตัวเหมือนกัน ผ้าบัฟ ชุดครับ เน้นถุงเท้าเหมือนกัน เพราะว่าเราจะไปเดินป่าส่วนใหญ่แล้วมันจะหนาว อันนี้เป็น เสื้อผ้าเบื้องต้น มียา มีแอลกอฮอล์ มีน้ำมันมวย ไฟแช็กเข้าไปทำไมอ่ะ อ๋อ เอาไว้จุด จุดเตาใช่ไหม อันนี้คือ
อันนี้กลิ่นมันจะกลิ่นจะหอมละมุนกว่า เอ่อน้ำมันมวยขวดนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ขวดนี้กลิ่นจะจะแรงกว่าที่เราจะได้กลิ่นกันแบบแรงๆเลย แต่ว่าตัวเนี้ยกลิ่นจะแบบออกสมุนไพรออกเย็นๆออกเบากลิ่นเบากว่า แต่คุณสรรพคุณ
ไม่
ดีเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วก็มีไฟฉายครับไฟส่อง ไฟส่องสว่างไฟโป๊ะอีกสองอัน อุปกรณ์กันแดด แมสอันนี้เป็นไฟฉายอีกอันหนึ่ง
หมวก
หมวก
ร่มถุงมือ
ถุงมือ กาแฟแล้วก็แก้วกาแฟหญ้าหวาน ถุงน้ำ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีถุงน้ำก็สามารถเอาใส่ขวดไปก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้ามีถุงน้ำมันจะสบายขึ้นเวลาเราเผื่อเราไม่อยากวางเป้ การวางเป้เวลาของหนักๆเนี่ยมันใส่กว่าจะขึ้นเป้มันค่อนข้างลำบาก ถ้ามีถุงน้ำก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร มาดูกันว่าของจะใส่หมดหรือเปล่า ของผมเนี่ยค่อนข้างยากเลย เพราะว่ามีเต็นท์ไปด้วย แต่ของพี่บอสส่วนใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆ ก็น่าจะง่ายกว่า อ๋อ ยังมีอาหารถุงอีกที่ยังไม่ได้แชร์ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีก คนละสองขวดอาหารซอง มีข้าวสาร แต่ละคนจะแบ่งไม่เหมือนกัน คือทริปนี้ของเราจะแบ่งหน้าที่กัน พี่ไปจะเอา tarp เดี๋ยวไปดูกระเป๋าพี่ไปตอนถึงม่อนคุยแล้ว เดี๋ยวดูของปอยว่าปอยจะจัดอะไรไปบ้าง ของปอยจะใช้เป็นกระเป๋าตัวนี้ของผม เพราะว่าปอยก็เพิ่งเพิ่งเดินยังไม่มีกระเป๋า ผมก็เหลือกระเป๋าใบเดียว ใบนี้ที่ผมรีวิวไปตอนครั้งที่แล้วนี่ลองดูแล้วครับว่าของมันค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอาถุงนอนมาไว้ข้างล่าง มามัดไว้ข้างล่าง ก็เดี๋ยวทีนี้มาดูการจัดกระเป๋ากันนะครับ กระเป๋าตรงข้างล่าง ส่วนข้างล่างนี้ผมจะเอาใส่พวก นี่ฮะชุดมาสคอตหรือว่าพวกเสื้อผ้าที่มันเบาๆ แล้วก็เต็นท์อันนี้ น้ำหนักหนักสุดละ เดี๋ยวเอามาไว้ตรงท่อนกลาง แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าอะไรมายัดๆไว้ข้างหน้า เต็นท์นี่จะอยู่ติดหลัง ส่วนรองนอนก็น่าจะอยู่ใน ใกล้ๆกับเต็นท์อยู่เอาไว้ติดติดหลัง นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรพวกเบตเตอร์เล็ตอันนู้นเบาๆก็ไฟฉายหรือว่าเป็นกล้อง GoPro อะไรเล็กๆน้อยๆนี่เดี๋ยวเอามาใส่ข้างบนจะได้หยิบจับง่ายๆ ส่วนไม้เท้าอันนั้นยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ไม้เท้าค้ำเดินไม่ต้องใส่อะไร โอเค ลุย ก็เมื่อกี้จัดเสร็จไปแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้เอาถุงนอนออกมาไว้ข้างนอก มันยังเหลือพวกอันนี้เดี๋ยวเอา ใส่ไปแล้วก็มี ที่จะต้องย้ายออกมาอีกอันหนึ่งก็รองนอนค่อนข้างหนักเลย เดี๋ยวมาลองใส่ดูครับว่าเมื่อกี้ของมัน ที่ใส่ไปมันจะหนักประมาณไหน ให้ดึง หาไม่เจอ ที่อยู่ข้างบนลองใส่ไปก่อน ก็ได้อยู่ แต่มันสูงนะถ้าจะเอา เอาลองนอนเอามาไว้ข้างบนน่าจะสูงขึ้นอีกเอาไว้ข้างล่างดีกว่า แต่ว่าลองชั่งดูว่ามัน น้ำหนักกิโลตอนนี้ที่ใส่ไปทั้งหมด ครึ่งตัวแล้วอะความสูง เอามาดูลองมาดู ล็อกก่อน น้ำหนักดีสิบสองกิโล จุดสามประมาณสามขีด สิบสองจุดสองเก้าก็สิบสองจุดสามแหละ น้ำหนักใช้ได้ไม่ถือว่าหนักมากไม่เกินสิบห้าโลตามกำหนดแต่แค่ของ ของส่วนใหญ่มันเป็นของที่ฟูๆใหญ่ๆ เมื่อกี้ของพี่เอาอะไรใส่ไปแล้วมั่ง
เอากางเกงในใส่ไปข้างในแล้วก็ พวกถุงเท้า ถุงเท้าหมวกที่มันเป็นพวกชนิดผ้าเล็กๆทั้งหลาย พี่เอาใส่ไปในช่องเอ่อช่องเล็กด้านหน้านี้
ช่องข้างล่าง
ใช่ช่องข้างล่าง แล้วก็ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะเอา เสื้อลงข้างล่างก่อน เสื้อผ้าเนี่ยมีแค่นี้เพราะว่าเอามาแบบว่า คือจัดเป็นพวกเลกกิ้งอะไรอย่างงี้มากกว่า ชิ้นเล็กๆพวกหมวกถุงเท้า เห็นไหม นี่คือชุดชั้นใน กางเกงใน ผ้าบัฟ แล้วก็เอาไปแต่ sport bra
แล้วพี่วางแผนว่าจะจัดไอ้เนี่ยถุงนอนแล้วก็ไอ้เสื้อขนเป็ดยังไงต่อ
นี่ นี่คือ ก็ไม่ยังไงนะเพราะของเอาจริงๆพอจัดเข้าไปแล้วเนี่ยพี่ว่าน่าจะเหลือในความรู้สึกพี่นะ
ใช่เพราะของของกระเป๋าพี่มัน มีแต่ของชิ้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เพราะรองเท้านั้นก็ไม่ได้เอาใส่กระเป๋าใช่ป่ะ
ใช่รองเท้าพี่ก็ใส่ไปเลย
อืม
ส่วนรองเท้าแตะก็เอาใส่ไปนี้แล้วใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อย
เมื่อกี้พี่บอสเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ของที่บนเตียงทั้งหมดลงกระเป๋าหมดแล้วเหลือถุงนอนเดี๋ยวจะเอามาห้อยแบบผมใช่ไหมพี่ พี่รัดเอวก่อนเอาวางไว้ก่อนแล้วก็รัดเอวให้ให้ตรงนี้มันอยู่ข้างบนกระดูกอ่ะ อืม เป็นไงพอพอใส่แล้วมันเดินได้ไหมแต่ผมว่ากับคือกระเป๋าพี่อะนุ่มกว่ากระเป๋าผมเยอะ กระชับกว่าด้วย เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดูดีกว่าว่ามันประมาณกี่กิโล ได้ไหมนิ่งยัง
นิ่งแล้วค่ะเก้าจุดสองหนึ่ง
อ่าอันนี้กระเป๋ากระเป๋าปอย
พี่ฝากค่ะ
กระเป๋าพีท
กระเป๋าโบ๊ท
เมื่อกี้ถ่ายเรื่องกระเป๋าอยู่
มันมันไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็น สำหรับของกองกลางไงถ้าของส่วนตัวปกติกูจะจัดอีกแบบหนึ่งมันนี้มันไม่เหมือนกัน
อันนี้พี่เอาอะไรไปบ้างเนี่ย
มันก็เป็นพวก
ที่ที่จัดรอบเนี้ย
รอบนี้เหรอ มีกาวชิ้นสำหรับแคมป์กลาง
แก้วชีสอ่า
บานใหญ่ ก็เป็น tarp กลางอันใหญ่ สำหรับหลังคา
อ่า
หลักๆเลยนะแล้วก็มีเสา เสาสองต้น
เสาสองต้น
อืมอันนี้ก็จะเป็น จะเป็นเตาเหมือนกันเอ้ยจะเป็นเหมือนตะแกรงไว้วางกับ
แกงปิ้งย่างเหรอ
เอออารมณ์นั้นปิ้งย่างปิ้งย่างก็ได้หรือว่า ก่อไฟอุ่นน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้
เฟี้ยวดิอย่างนี้
สำหรับสำหรับกองกลางแค่นี้เอง
อ๋อ
หลักๆรอบนี้มีแต่ของกองกลางไม่มีของส่วนตัวเลยน้อยมาก
ส่วนใหญ่เป็นของกองกลาง
อืมใช่
โอ้โหแม่งของ ของส่วนตัวล้วน
ส่วนตัวคือไม่มีเอาใส่นอนกับคนอื่นเอารอบนี้
ๆอ๋อพี่นอนเต็นท์กับของไอพีชใช่ไหม
เออ
อ่าอ่าเพราะว่าเต็นท์เราแบกกันขึ้นไปเยอะไม่ได้นะเวลาตอนเดินมันหนัก
ใช่แต่ต้องรอบหน้าผมไหมที่จัดของตัวเองอ่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นของกองกลางแล้วมันก็เลยแบบอาจจะอาจจะดูงงๆนิดนึง
อืม
อืมเดี๋ยวรอบหน้าจัดจัดให้ดูว่าต้องจัดแบบไหน ควรจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แต่รอบนี้สำหรับกองกลางก่อน
แต่ผมผมถ่ายคร่าวๆไปแล้วแหละว่าถ้าเผื่อจัดของส่วนตัวมันประมาณไหน
อืม เออแต่จริงๆพูดถึงของไม้ทุกคนน่าจะน่าจะได้อยู่แล้วแหละ
แต่มันมันก็มันก็จริงๆแต่ละคนมันก็จัดไม่เหมือนกันอีกแหละ
อ่าใช่จัดไม่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการหลักๆแล้วก็คือแบบเขาพยายามให้ของที่มันน้ำหนักเบาๆอ่ะแบบเหมือนลงไปข้างล่างก่อนอะไรอย่างงี้แล้วของหนักที่สุดอย่างเช่นเต็นท์อ่ะให้มันอยู่ช่วงกลางๆใช่ไหมให้มันแนบหลังไว้เพราะว่า
อืม อืม กลาง
เรารับน้ำหนักได้ดีกว่าใช่ส่วนด้านบนก็จะต้องแบบไม่หนักมากแล้วก็เป็นของที่หยิบใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเช่นพวกแบตแบตสำรองอะไรอย่างเงี้ย
มันจะได้ไม่เหวี่ยง อืมของของจุกจิกเบตเตอร์เล็ด
ด้านบน อ่าใช่ ไอ้ข้างล่างสุดก็คือแบบไม่หยิบแล้วอะ
อืม
หยิบสุดท้ายแล้วก็อย่าห้ามหนัก
ลองนอนอะไรพวกเนี้ยนะ
เออใช่
อาหารซองที่ ที่เรายังไม่ได้แบ่งอาหารซองนี้เราจะแบ่งกันคนละห้าซองครับใส่ยัดใส่กระเป๋า สำหรับอาหารซองนี้ เอ้ยไม่ใช่ห้าซองดิเราต้องแบ่งกันคนละหกเพราะว่าไอ้กล่องหนึ่งมันมีหก
อืม
สำหรับ
อีกหกอีกอีกอีกซองหนึ่งซองสุดท้ายเอาไว้เอาไว้สำหรับมื้อกลางวันสำหรับเดินลงแบบไม่ทันอะไรอย่างนี้
สองคืน อ่าสำหรับหกมื้อเนาะ
อืม
หกซอง
แต่อาจจะไม่มีข้าวแล้ว
อืมไม่เป็นไรหรอกก็ เอาตามที่เหลือแหละ
ใช่
ขนมปังจริงๆขนมปังผมว่ามันน่าน่าจะเหลืออยู่แหละแบ่งไว้ตอนลงหน่อยนึงตอนลงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ก็น่าจะหิวแบบครั้งที่แล้วที่เราหิวกันอะ
ใช่ อืม